ค่ายประกาศแล้วบทสรุปลูกหนังศีตลาได้เดบิวต์ต่อเกาหลีหรือไม่ จากกรณีของลูกหนังศีตลา ลูกสาวของตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่าง ที่กำลังจะได้เดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลีวง H I-KEY จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก และผุดแฮชแท็กแบนลูกหนังขึ้น พร้อมกับขอให้ค่ายถอนตัวเธอออกจากวง ล่าสุดค่าย จี แอล จี ได้ออกมาแถลงการณ์ถึงบทสรุปของลูกหนังศีตลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย Account Master Key ได้ออกมาแปลจดหมายแถลงการณ์ดังกล่าวว่า ก่อนอื่นทาง จี แอล จี ต้องก้มหัวและขอโทษผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและทุกข์ทรมานจากเรื่องนี้ ขออธิษฐานอย่างจริงใจเพื่อสันติภาพและความเป็นอยู่ของประเทศไทย การถกเถียงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนี้กับสมาชิก H I-KEY ของเราอย่างศีตลา และพ่อผู้ล่วงลับของเขา ต้องคำนึงถึงหลาย ๆ แง่มุม ทั้งประวัติศาสตร์ การเมือง โครงสร้างทางเศรษฐกิจ และบริบททางสังคม ดังนั้นเราจึงมีความระมัดระวังในการทำความเข้าใจถึงสถานการณ์อย่างเต็มที่ จี แอล จี ได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของพ่อผู้ล่วงลับของเธอ และผลกระทบของพ่อที่มีต่อลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับศีตลาที่ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ตระหนักถึงความห่วงใยและความต้องการของประชาชนชาวไทย ผลก็คือ จี แอล จี ไม่สามารถลงโทษศีตลาด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น การกระทำของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากมีการตัดสินว่าเป็นการกระทำที่มากเกินไปที่จะรับผิดชอบ ต่อการกระทำที่เกินกว่าขอบเขตของความรับผิดชอบของศีตลา เว้นแต่จะมีกรณีพิเศษ ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิกเนื่องจากสิ่งนี้ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าศีตลามีแบบอย่างคือพ่อของเธอ ในฐานะหัวหน้าครอบครัวและศิลปินที่ทำงานเป็นเวลานานในฐานะนักแสดงและผู้กำกับ ไม่ได้คำนึงถึงประวัติทางการเมืองของพ่อแต่อย่างใด ตอนนี้ศีตลากำลังมองย้อนกลับไปดูตัวเองอย่างเจ็บปวดและทรมานกับข้อโต้เถียงที่เพิ่มขึ้นในประเทศบ้านเกิดของเธอ นอกจากนี้จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เราเห็นถึงความเป็นจริงของประเทศไทยอย่างชัดเจนมากขึ้น ศีตลาที่เราเคยเห็นเป็นคนที่มีมารยาท สุภาพและจริงใจมาก และมีความภูมิใจในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเธอ และรักวัฒนธรรมไทย มรดกทางประวัติศาสตร์ หนึ่งในเป้าหมายความสำเร็จของเธอ คือการยกระดับชื่อเสียงของประเทศไทย และคืนความอบอุ่นให้กับประชาชนชาวไทย เป็นเพื่อนที่เข้มแข็งและมั่นคงในดินที่ไม่มีใครรู้จัก เพื่อบรรลุความฝันนั้น เพื่อไม่ให้ความพยายามของเธอสูญเปล่า และเพื่อตอบแทนประเทศไทยที่ศีตลารักโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง โปรดสนับสนุนและเอ็นดูเธอด้วย นอกจากนี้ จี แอล จี ยังสัญญาว่าจะตรวจสอบความรักความห่วงใยของแฟนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างใกล้ชิดมากขึ้น จากสถานการณ์นี้ขออวยพรให้ประเทศไทยมีสันติภาพและความเป็นอยู่ที่ดีอีกครั้ง